พิเศษ15ต่อนะ อาตมาพูดเนี่ยตอกย้ำซ้ำทวนให้เธอมีสภาวะพาเธอไป ตามมาตามมา ตามปะอามามาใช่ไหม เนี่ย เราลักษณะรูปมันมีแค่นี้เธอสะสมอะไรเอาปัจจยะสะสมอะไรไว้ เธอจะตัดหรือจะต่อมัน ถ้าตัดมันก็จะคอยเสื่อมเป็นชลตา ถ้าต่อมันก็มารก็ใหญ่โต แต่มันเลือกที่จะตัด แต่ตัดมันยังมีเยื่อใยเห็นไหม เจ้าของสวนไง เป็นเจ้าของสวนจิตรดา วกไปนั่นสวรรค์อกชั้นเห็นไหม จน มันจะ ย้อนไปไกล ทีนี้ เมื่อชราก็จะเห็นอนิจจตาเห็นความไม่เที่ยง ก็เมื่อเห็นความไม่เที่ยงก็จะพ้น มิจฉาทิฏฐิ เราจึงยึดเที่ยงอยู่เรามิจฉาทิฏฐิเห็นว่าไม่เที่ยงจะพ้นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเราเห็นทุกข์เราจึงพ้นสักกายทิฏฐิสักกายเราไม่ต้องไปติดไปยึดไม่ไงเพราะไม่เป็นทุกข์ ก็หันกลับมา โอ้ย เห็นตั้งแต่นั่นแล้ว ภาษา โอเคเนี่ยเขาเห็นพูดมาตั้งแต่ป.1 แล้ว หันมาอาตมาก็ไม่ต่อหยุดแค่นั้น ก็ตัดไงถ้าไม่ถ้าต่อไป อะไรอาตมายังพูดไม่ได้ก็มีการพูดไปพูดมาเดี๋ยวได้เรื่อง อันมาก็หยุด ตัดไม่ต่อชลตาเห็นความไม่เที่ยงนะ ทีนี้ คราวที่แล้วสงครามมารกับอสูรมันสู้ตลอดเวลา เธอพิจารณาดูตราบใดที่เธอยังมีชีวิตอยู่มารกับเทพมันสู้กันอยู่ สู้ที่ไหนสู้ที่ใจของเรา แต่ถ้าเธอไม่สู้เลย เธอก็เอากินตามชอบทำอะไรตามชอบ โมโหก็โมโหตาม ก็เท่ากับเธอเป็นฝ่ายมารไป มันก็ไม่อึดอัด แต่ต่อสู้มาแหละมันเวรมณีมันเกิดอึดอัดแล้ว ทีนี้พระเจ้าบอกตัวตนบุคคลเราเขานิยายโบราณคดีคนสัตว์สิ่งของให้เธอได้เข้าใจ ทีนี้ท่านก็เข้ามาหาปรมัตถ์แหละ เป็นเรื่องของจิตเจตสิกรูปนิพพานแล้ว ท่านก็ว่าต่อไป นี่หน้า519เล่มที่23นะ ภิกษุทั้งหลายพุทธเราไปเทพกับอสูรสู้กับผากันแพ้ผากันชนะเงี้ย ในทำนองเดียวกัน สมัยใด ถ้าเธอปฏิบัติแล้วสงัดจากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อเป็นว่าก็คือนิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้า นี่แหละ ตอนนี้อาตมากำลังขยาย กามขยายไปแล้วโทสะอยู่นะเนี่ย ยังไม่ไปถึงไหนเลย นะ บรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารปิติสุขเกิดแต่วิเวกได้ฌานหนึ่งเห็นนะ เธอได้ฌานหนึ่ง สมัยนั้นภิกษุมีความคิดว่าบัดนี้เราได้เครื่องป้องกันตนจากความขลาดกลัวอยู่มารจะทำเราไม่ได้ แม้นมารผู้มีบาป ก็ได้มีความคิดว่าบัดนี้ ผู้นี้มีเครื่องป้องกันจากความขลาดกลัวแล้วจะทำอะไรเขาไม่ได้ เราพูดต่อไปเพื่อจะประหยัดเวลาเธอ แล้วเขาก็ปฏิบัติบรรลุฌานสองฌานสามฌานสี่ นะ แล้วจนบรรลุอรูปฌาน คืออากาสา อากาสาว่างอ่ะอากาศธาตุอ่ะ ใช่ไหมตามรูปนาม อากาศธาตุเนี่ย กำหนดว่าอากาศหาที่สุดไม่ได้ ว่างหมด นะ พอล่วงรูปสัญญาดับปฏิฆาสัญญา ล่วงรูปสัญญา คือไม่มีรูปของความไปติดไปยึดไปผูกพัน นะ ดับปฏิฆาสัญญาดับสายโทสะ ไม่กำหนดนานัตตสัญญาไม่กำหนดไม่ไปมีไอ้สัญญาต่างๆที่เกิดชอบหรือไม่ชอบนะ เราเรียกว่าทำให้มารสิ้นสุด ไร้ร่องรอยปิดตามมารผู้มีบาปจนมองไม่เห็น ข้ามพ้น นะ ตัณหา เครื่องข้องในโลกได้ ทีนี้พระเจ้าตอบไปว่า ถ้าเขาปฏิบัติตรงล่วงอากาสาไปแล้ว ได้วิญญาณ ว่าวิญญาณหาที่สุดเป็นวิญญาณคือธาตุรู้ไง เรารู้ว่าอะไรอ่ะไอ้ที่เธอว่าว่างว่างว่างอะไรไอ้นี่ก็ว่าง อากินนิดนึงน้อยก็ไม่มี วิญญาณก็รู้พอวิญญาณก็เป็นอากิน อากินก็นิดหนึ่งน้อยก็ไม่มี ที่จะไปติดยึดผูกพัน วิญญาณก็รู้ไงรู้ไอ้นี่ก็ไม่ติดไอ้นี่ก็ไม่ติดไอ้นี่ก็ไม่ติดก็พ้นวิญญาณรู้แล้วทีนี้ก็เป็นอากิน อรูปฌานที่สามอากินจนาชนะมันบอกว่ากินให้หมด นิดหนึ่งน้อยก็ยังไม่มี จนเป็นเนวสัญญานาสัญญาอรูปฌานที่สี่ อรูปฌานที่สี่นี้เอ๊ะดับได้ดับไม่ได้ยังไม่แน่ใจ ยังสงสัยตัวเองยังไม่ชัด ยังไม่ชัดเจน ว่าเราได้หรือไม่ได้หลุดพ้นแล้วหรือยังไม่หลุดพ้น จนกว่าเธอจะบรรลุสัญญาเวทยิตานิโรธแปลว่า หลุดพ้นสัญญาจำได้ไหวรู้ว่าไม่มีชอบไม่มีชัง ไม่มีติด นะไม่มียึดไม่จะไปผูกพันนะสัญญาเวทนา มีเวทนาก็ไม่ชอบไม่ชัง สัญญา เวทยิตะ เนี่ยเวทนาก็ไม่ชอบไม่ชัง นิโรธดับ นะก็คือบรรลุสัญญาเวทยิตะนิโรธนี่คือสภาวะนิพพาน หลุดพ้น เธอก็เอาเป็นเรื่อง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 ไป ที่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์เธอจะจัดการกันมานะ ภิกษุทำให้มากทำให้สิ้นสุดไร้ร่องรอยเนี่ยแม้เล็กแม้น้อยปิดตามารผู้มีบาปจนมองไม่เห็นเธอ เธอข้ามพ้นตัณหาเป็นเครื่องข้องในโลกได้ เนี่ยวิธีทำ โดยอาศัยรูปนาม5 28เนี่ยนาม5รูป28นี่แหละ ดูอีกอันหนึ่ง จะดูสามส่วนให้เธอเปรียบเทียบ เอาเล่ม23ข้อ40หน้า520หน้ากสูตรว่าด้วยการหาความสงบของพญาช้าง ช้างนี่เป็นเดรัจฉาน ไม่รู้นะ ทีนี้เขาเป็นยังไง ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดที่พญาช้างที่อยู่ในป่าขวนขวายเที่ยวกินอยู่เหล่าช้างพายบ้างช้างพังบ้างลูกช้าง ช้างพายช้างตัวผู้ช้างพังช้างตัวเมีย ลูกช้างบ้างลูกช้างเล็กเดินไปข้างหน้าทำลายยอดหญ้าพญาช้างอยู่ในป่าย่อมอึดอัดละอารังเกียจเพราะการกระทำนั้น พวกเธอเหมือนกัน เธอก็เที่ยวหากินไปนะ แล้วก็ เธอก็จับละอานะ ที่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาคนนั้นคนนี้เข้ามา กวนเธอ นะ ทำให้เธอไม่สงบ นะแต่นี่ยกตัวอย่างช้างพูดอีกยาวเลยนะ พูดยาวพูดเนี่ยพญาช้างก็บอกทางนี้เราควรหลีกออกจากโขงไปอยู่ที่อื่นซะ ไปอยู่ที่อื่นนี่ ไปอยู่ผู้เดียวไม่ใช่ว่า ไปอยู่คนเดียวแยกไปอยู่คนเดียว คือทำจิตให้เป็นเอกคตาซะให้หลุดพ้นซะให้หลุดพ้นจากมารซะ นะ ต่อมาพญาช้างนั้นได้หลีกออกจากโขงไปอยู่ผู้เดียวกินก็จะไม่มีพวกใครต่อใครมารบกวนน้ำก็จะไม่ขุ่น นะมันก็จะไม่หักกิ่งมงกิ่งไม้พญาช้างนั้น ก็ จากไอ้ความอึดอัดละอามทั้งหลายนั้นไป สมัยใด พญาช้างหนีไปแล้วก็โอ้โหทั้งช้างพังช้างลูกช้างอะไรๆทำให้วุ่นวายวุ่นวายมาก นะทำให้เราอึดอัดละอา เธอก็เหมือนกัน เธอจะอยู่พลุกพล่านด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชาอำมาตย์เดรัจฉีพวกของเดรัจฉีพวกที่มิจฉาทิฏฐิบ้าง สมัยนั้นเธอมีความคิดแบบนี้แหละโอ้โหมันพลุกพล่านวุ่นวายทางที่ไปอยู่ ทางที่ดีเราไปอยู่ป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำป่าช้าป่าทึบที่แจ้งลอมฟาง <laughs> มันไม่ใช่หมายความว่าไปอยู่ป่า อย่างเดียว คือหมายถึงไปอยู่ในที่สงบของเราลอมฟางลอมฟางนี่ฟางเขา อยู่ใกล้บ้านคนใช่ไหมเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เขาก็เอาฟางมาล้อมเป็นล้อมฟางไว้อะเอาเสาตั้ง แล้วก็ฟางค่อยๆก็ถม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 ไปเนี่ยเรียกล้อมฟาง ก็อยู่ใกล้บ้านคน ไม่ใช่หนีไปอยู่ป่า ทำให้จิตให้สงบเหมือนป่าไง เหมือนอยู่คนเดียว นะ เนี่ย ในแม้จะพูดว่าไปอยู่เรือนว่างเห็นไหมไปอยู่เรือนว่าง เรือนว่างในบ้านคน แต่สมมุติให้เป็น ที่ว่างเพราะว่างใจเราอีกพระสูตรหนึ่งบอกว่าเธออยู่ในปราสาทของมิคลาบานดาไม่รู้อ่านให้ฟังหรือยัง พระสูตรเขานะมีช้างมีหมูมีหมามีไก่ มันก็ไม่มีแต่มี นั่นแหละ เธอก็ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า ตั้งกายตรงคือกายและใจเธอเป็นคนตรงตั้งสติเฉพาะหน้าหมายถึงสติกำหนดอารมณ์ที่เรา อารมณ์ของกรรมฐานที่เราจะเลิกลดละ เราจะเลิกลดละอะไรเราก็ตั้งสติไว้เฉพาะหน้าว่าเราจะต้องเลิกลดละไอ้นี่ไอ้นี่ให้ได้ เป็นอย่างนี้ที่นั่งของใจไง ไม่ใช่ไปนั่งหลับตา เอาดูต่อไปจริงไหม เธอละอภิชาในโลกเห็นไหม ละอภิชาในโลกและอภิชาคือ เพ่งเล็งกล้าอภิชาวิสมะโลภะเพ่งเล็งกล้าละโมบไปสมใจตน เนี่ยไม่ว่าอยากได้มากหรือว่าอยากได้มาเสพเธอละซะ มีใจปราศจากอภิชาวิสมะโลภะชำระจิตให้บริสุทธิ์ จากอภิชาและความมุ่งร้ายคือพยาบาท ใช่ไหม มีจิตไม่พยาบาทมุ่งประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความมุ่งร้ายคือพยาบาทละถีนมิทะใช่ไหม มีสติสัมปชัญญะไม่ฟุ้งซ่านก็นิวรณ์ห้านั่นแหละ นะ ไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็ละอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาเห็นไหมอันนี้อาจมาอ่านย่อๆสรุปได้ว่าละนิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้า นะ ซึ่งเป็นเครื่องทอนกำลังปัญญา เธอก็สงัดจากกามละกุศลธรรมทั้งหลายแล้วบรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารปิติสุขกตวิเวก คือสรุปได้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ อรูปฌานหนึ่งสองสามสี่ จนถึงสัญญาวิตานิโรธ อาสวะทั้งหลายของเธอก็หมดสิ้น เพราะเห็นด้วยปัญญาเธอเป็นผู้มีใจเบิกบานบำบัดกิเลส ดัง โลกคำ เนี่ยเป็นที่สุดแล้ว นะก็เป็นสัญญาเวทนิโรธไป ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งไอ้ที่เธอตั้งใจฟัง23เล่มไอ้ข้อพระไตรปิฎกเล่มที่23หน้า41ไอ้ข้อ41หน้า523เล่มที่23นะ ถ้าอาตมาไม่พูดฉบับไหนนี่หมายถึงฉบับจุฬาถ้าเป็นฉบับหลวงอาตมาจะบอกฉบับหลวง นะ สมัยหนึ่งนะพระพุทธเจ้าพักอยู่ในคนของชาวมัลละ ชื่อว่าอูลุเวกัสสปะแคว้นมัลละ นะ แต่มีลำดับนั้นเอาอ่านขาอ่านข้ามตปุตตสักห้าบดีเข้าไปหาพระอานนท์ถึงที่อยู่ถวายพิวาทพระอานนท์แล้วนั่งซึ่งพระได้ทูลถามว่า พวกกระผมเนี่ยเป็นฆราวาส นะยังบริโภคกามโภคยังมีกามอยู่อ่ะนึกถึงเรา อ่ะ เป็นผู้ใหญ่ เป็นท้าวสักกะจอมเทพเนี่ยเอ้ยละผมยังมีกามอยู่เนี่ยยังมีพอใจเพลิดเพลินอยู่เลย นะ ในกามโภคี มีกามโภคีเป็นที่น่ายินดีลื่นลมในกามบันเทิงในกาม นะ เนกขัมมะ ที่ออกจากกามพยาบาทเบียดเบียน ไอ้กามพยาบาทเบียดเบียนก็คือราคะโทสะโมหะนั่นแหละ กามพยาบาทก็คือโทสะ เบียดเบียนก็คือโมหะเบียดเบียนตนก็โมหะ เนกขัมมะ ปรากฏแก่ดุจเหว ผมยังยินดีกามอยู่ ยังชื่นชมยังบริโภคยังอร่อยอร่อยยังชอบอยู่เลยเนี่ย เหมือนเราที่ชอบ ส่วนเนกขัมมะเนี่ยโอ้โหมันเหวเลยมันไม่ไหวมันยากจริงๆนะ แล้วก็ผมก็ยังเป็น ฆราวาส นะ ท่านอานนท์ผู้เจริญ ก็ผมทราบว่ามีภิกษุหนุ่มๆเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาทำได้ ทำไมผมทำไม่ได้ ว่างั้นเถอะนะ อานนท์ก็เลยพาไปหาพระพุทธเจ้า ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็เลยถามซ้ำนั่นแหละ ลำดับนั้นพระอานนท์พร้อมด้วยตับพุทธบดีเข้าไปเฝ้าถึงที่ประทับถวาย บอกเอ๊ะผมนี่นะ กามโภคียังยินดียังรื่นรมย์บันเทิงยังชอบใจ เนกขัมมะเหมือนเหวเลยผมทำไม่ได้หรอก แต่ทำไม ภิกษุหนุ่มๆแท้ๆมันทำได้ <coughs> รู้ทั้งรู้ว่า ไอ้เนกขัมมะเนี่ยมันสงบแต่ผมก็ทำไม่ได้เพราะอะไร จิตถึงไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งมั่น พระเจ้าบอก จิตของพระภิกษุหนุ่มๆนะพระธรรมวินัยทำไมแล่นไปเลื่อมใสตั้งมั่นในเนกขัมมะหลุดพ้นเมื่อพิจารณาเห็นว่าเนกขัมมะนั้นสงบ ผู้เจริญภิกษุในธรรมวินัยนี้มันต่างกับ ผมมากเหลือเกินมันเพราะอะไร ทำไมควรปฏิบัติแล้วหลุดพ้นไปได้เนกขัมมะไอ้ผมไม่ได้ ต้องเธอต้องนึกถึงตัวเองทันทีเลยพอฟังพระเจ้าบอกเธอนึกถึงตัวเองไอ้เธอยังติดยึดผูกพันอะไรอยู่ รูปนามเป็นยังไง ทำไมเรายังทำไม่ได้ พระเจ้าตรัส <coughs> ว่า ข้อนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วอานนท์ นะ ข้ออย่างนั้นเป็นอย่างนั้นแหละ เราเองก่อนที่จะตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ โพธิสัตว์นะมาเริ่มต้นตั้งแต่ปรารถนาให้คนพ้นทุกข์แล้วนะ แต่ยังไม่ได้ตรัสรู้ไง มีความดำริดังนี้ว่า เนกขัมมะเป็นความดีมันเป็นความสงบ เป็นความดีจิตเราไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งมั่นในเนกขัมมะเลย ก็เลยไม่หลุดพ้น เมื่อพิจารณาเห็นว่าเนกขัมมะนั้นสงบ เรามีความดำริอะไรแลเป็นเหตุให้ปัจจัยจิตเราไม่แล่นไม่เลื่อมใสไม่ตั้งมั่นไม่เนกขัมมะไม่หลุดพ้น เธอพิจารณาตามเอ๊ะเพราะอะไรทำไมเราไม่ตั้งมั่น ทำไมเราไม่เลื่อมใส ทั้งที่รู้ว่าจิตที่ไม่มีเนี่ยมันดี แต่เราก็ยังหลุดพ้นไม่ได้ เราไม่เลื่อมใสเพื่อจะเป็นเนกขัมมะออกจากกามพยาบาทเบียดเบียน มันไอสิ่งนั้นมันเหมือนมันยากเหมือนเหว มันน่ากลัว เห็นอย่างนี้แล้วนี่พระเจ้าก็เลยเห็นอย่างนี้เนกขัมมะนั้นสงบ เราจึงดำริว่า อ๋อ เพราะโทษของกามทั้งหลายเรายังไม่ได้เห็นโทษของกามทั้งหลาย แล้วเราก็ยังทำไม่ได้มาก เราจึงไม่ได้อานิสงส์ของเนกขัมมะ เราก็เลยไม่รู้ เพราะเราไม่ได้เสพ จิตเพราะเช่นนั้นจิตเราจึงไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งมั่นในเนกขัมมะไม่หลุดพ้น เมื่อเป็นเช่นว่านั้นเนคขมะนั้นเราจึงมีดำริดังนี้ว่า เราต้องเห็นโทษของกามทั้งหลายให้ได้ เราต้องรู้ เราต้องได้บรรลุอานิสงส์ของเนคขมะ แล้วเสพอานิสงส์นั้น นะ เป็นไปได้ที่เราจะต้องพึงแล่นไปเลื่อมใสตั้งมั่นและหลุดพ้นเมื่อพิจารณาอย่างนี้ ว่าเนคขมะนั้นสงบ นะต่อนาเราพิจารณาไงเราจึงเห็นโทษของกามทั้งหลายและทำให้มากเสพเจริญและทำให้มาก เราก็มาดูอานิสงส์ของเนคขมะแล้วเสพอานิสงส์นั้นจิตของเราจึงจะแล่นไปเลื่อมใสตั้งมั่นเนคขมะหลุดพ้น นะ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะเห็นโทษของกามยังไง จะเห็นได้ยังไง ก็มีสี่สูตรให้เธอได้จำหนึ่ง มีสี่ข้อหนึ่งเล่ม22ข้อ73หน้า123นะ ไม่ว่าเธอจะเรียนแสดงสาธยายตึกตองตามเพ่งตาม ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เธอต้องไม่ปล่อยให้วันคืนล่วงไปล่วงไป โดยไม่ทำการหลีกเล้นทำความสงบใจในภายใน เธอต้องความสงบใจในภายในให้ได้อยู่เสมอเสมอนี่ตั้งเป้าหมายให้เป็นผู้อยู่ในธรรม ผู้จะให้พึ่งธรรมให้พึ่งตนอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ต้องให้อยู่ในธรรมอยู่ในรูปนามนี่แหละ นะ เล่ม17ข้อ26หน้า38อัสสาทสูตร เธอต้องไปไหนเห็นคุณและโทษและทำเครื่องสลัดออก จากกามคุณห้า นิวรณ์ห้า อุปทานขันธ์ห้า <coughs> จำได้ไหมมีอะไรบ้างเธอต้องไปดูว่ามีอะไรบ้าง ไปฟังจำไม่ได้ คุณของมันคุณของกามนี่มันมีอะไร มันมีสุขสมนัต มันแซ่บ มันนัวไอ้ทุเรียนมันแซ่บมันนัว นี่คือโทษของคุณของมัน โอ้มันทั้งมันฝรั่งกินนะ แต่ดูกินแล้วมันไม่ดีไหม แต่เวลากินไปแล้วกลิ่นมันได้เนาะมันเหม็น เนี่ย มันมี มันมีหวาน มีเค็มน้อยๆ เนี่ยเอาแล้วเธอลองกินเธอรู้เองแหละ ก็เป็นสุขโสมนัสใน อาตมาย่อย555คือนิวรณ์5กามคุณ5อุปทานขันธ์5นะ ไอ้สุขโสมนัสเนี่ยมันจะแปรผันไป อาตมารู้กับตาเลยอาตมาอยู่นครปฐมอะ คนก็มีฐานะเนี่ยเขาขาย เขากินไป5 ลูกเขาอยากกินมากเลย พอได้เงินมีเงินเยอะเขาไปซื้อทุเรียนหน้าทุเรียนเขาอยากกินพอกินไป5 ลูก โอ้ยเอามาพึกลงเลย นะ อัสสาทสูตรก็เธอจำไว้แค่นี้แล้วไว้ต่อคราวหน้าแล้วกัน อ่ะอนุโมทนาสาธุ